สดก็จะบ่มีเงินมาจากบ่
นาง
ไม่ได้เงินโทรไปจากพ่อใหญ่
บ่มันให้โทรกลับเลยมันมอดปับอยู่ป่านนี้นะ
อืม
อืม
เออเป็นไดติดบ่ เออมันหับบ่ อัน ฮะ
ปิดเครื่องบ่
เขียน ไปโอนเงินมาหลายแล้ว อืม
เอาแล้วเบิ่งก็สิโทรถามมันเบิ่ง
ชอบคุยกันมาตั้งแต่
เออเออเออก็สิเอาเบอร์เจ้าให้เราดอก
Sorry sorry ว่ะ
อืม
Sorry หนึ่งมาเบอร์มัน
บางทีก็ไม่มีสัญญาณมันก็ sorry ได้ได้พ่อใหญ่เอ้ย
หืม
บางทีโทรบอลไม่มีสัญญาณมันก็ sorry ได้
เบอร์หมอนั่นก็
ประตูเมมสื่อไว้บ่แต่ละเบอร์
ศูนย์ แม่นแล้วนี่
คันบ่แม่นชื่อไว้นี่จำบ่ได้เด้เนาะการ์ตูนเนาะ จักเบอร์ไผเป็นเบอร์ไผ
หลายเบอร์เนาะ
หมู่โทรหมู่เรียกแล้วจัง
โถเนาะ
อันนั้นก็ฮับนะกว่าก็บอกนะกว่าเฮ็ดหยังอยู่ก็ดี
อืม อืม
จังซี่นั่นนี่ ก็สิบสองโมงสิเฮ็ดเพียงอยู่อยู่ในโฮมว่าฮัลโหล
เนาะ คือมืดแท้มื้อ
เอามันว่า มันบ่ติดโทรหาเจ้าน่ะมันเป็นไดจะมาบ่ติด
คือมืดแท้สุ
ฮะ
มืดแดงข่อยฮะ คือว่า iPhone แท้
เออบ่ให้เด้อสิบอกเบอร์มันนี่ย่านเจ้าโทรผิดกี่นี่นั่น สิบอกใหม่เด้อ เด้อสิบอกเด้อฮะ
เออเพิ่นกดให้บ่นี่นะ กดยังอันนี้นะ กดไปนี่
อ่ะ เอากับยิงนั่นแล้ว เด้อสิบอกเด้อเบอร์มันเด้อ
จับมาเลย
โอ้ยจะไม่ใช่
ขาตั้งกล้องไปใส่
ศูนย์สามศูนย์
เดี๋ยวมันไปเอาจับดู
ได้แล้วศูนย์สามศูนย์นั่น สี่เก้าเก้า เออ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด
อืม
เออเบอร์เจ้าเนาะเอาแล้ว
<laughs>
อ้าว
โอ้แมนแมนยายาลืมออกช้าเออเออเออ
ได้แป้งหอมนะตอนนั้นน่ะ
ไอ้หัวเลยนะบอกเบอร์เจ้าของ
มันหลงมันหลง
<laughs> ตัว ไอ้ตัวหาเจ้าของ
สองศูนย์สองสองศูนย์สอง
ศูนย์สองศูนย์
โอ้ยอัชุภาว่าหลายอยากบ่ผมบอกนี่ ได้แล้วบ่โชศูนย์สองศูนย์นั่น มันบ่แมนบัดนี้มันบ่แมนเบอร์มันแหละนี่นะศูนย์สองศูนย์นี่นั่น ได้แล้ว เจ็ดหกหนึ่ง เออเออ
มาแต่
เจ็ดหนึ่งห้า เออ เก้าหนึ่งบาทนี่เก้าหนึ่งบาทนี่นะฮะ เก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง เออ เออโทรบังดูบาทนี่นะโทรบังดู หมอนี่เพิ่นว่าหมอนั่นคอย
นั่งซะลูกนะ
โทรศัพท์อยู่น้ำข่อยนี่เพิ่นว่าอีนั่น
อืม มันพอดีโทรไปผมเสียงผู้ชาย
บอกเบอร์ผิดเนาะ
หมอนี่บัดโทรไปบัดชื่อผู้ชาย
บอกเบอร์ผิด อืม
ยามมันผิดตัวหนึ่งนั่น
จากอันใด
มันผิดมันก็ไปผู้อื่นเลย
นี่นี่แหละ
อืม
แม่นประตูเอ้ย
ฟังเบิ้งบัดนี้สิดำหรือบ่ดำบัดนี้
ผู้นี้บ่ผู้ตู้
สิบเจ็ดปีมันนอน
หักแล้วไม่ห้างบ่
อืม
อืม
หักพระเงินมือนี่พระเงินเฮือนพี่น้องเจ้าซื่อๆ
อืม
อืมแล้วพระผ่านผู้นี้บ่
อื
อืม
ฝากให้ผู้นี้ล่ะ
ม
ให้ไอ้ผู้นี้เป็นสื่อให้
อืม
มันจังแบบเออย่านแบบเขาเขาตัวเขาหยังหั้นนะ
เราฟังเบิ่งหมอนี่ อันโทนี่มันถึกมันได้บ่
โดย โดยโดย แล้วคันว่าติดคันว่าเขาติดต่อกันได้แล้วก็คือเจ้าสื่อสารกับทางตัวนี้แล้วเจ้าเป็นพระเลยแม่นบ่
คอยอยากไปเพื่อนมันผมมันบ่ให้ไปเดี๋ยวนั้นมันจะต่างอยู่อีนี่นะ
เจ้าหลัดอยู่อันอันคือบอนเจ้าว่าอันนี้
คันมาลัดอยู่อันบ้านปงนี่ล่ะมันสิมาลัด
อืม
มันสิมาจักคนจักสี่ห้ามื้อแล้วมันให้เมื่อ
อืม
อืม
นำกันมันว่า
อืม
มันเว้าชี้มันเว้านะมันว่าผากเงินมาให้แม่เพราะเราชื่ออยู่ชื่อกิน
อืม
บ่หลายก็จักช่องแชน
อืม
แล้วคอยสิเมื่อเพื่อนเจ้าผู้จักสี่ห้ามื้อแล้วพากันลงมา
อืม
อืม
เออคันว่าตกลงว่าในใดก็ถูกต้องปรองดองแล้วก็ลงมาขอ
อืม
เออเรื่องฮีตของสมประการนั่น คำจักหน่อยมันถามแม่มันแหละให้ฮู้แจ้งนะฮัน
อืม
นี่มันเว้าแล้วมันบ่มีพ่อดอกมีแต่แม่
อืม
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 นี่นะอีนี่นะ
โดย
โดยโดย
เราฟังเบิ่งหมอนี่
เออ เนาะ
หมอช่วยนี่โทรถามเขาแน่เบิ่ง
เพิ่นมีโรงแรมอยู่หั่นแล้วก็เพิ่นหาเบิ่งให้เนาะ
อืม
มันจะได้แน่นอน
อยากรู้จักในนั้นหรออันเอานะมัน
แสนหนึ่ง ค่าพักให้
ยังเจ้าอ่านผิดแล้ววังกี้นี่นะพ่อใหญ่เอ้ยเพิ่นยังโทรมีติด
ย้อนมันผิดนั่นแหละจังหวะ
ตัวติดอยู่ตัวติดผู้ชาย
จังว่าเบิ่ง อันนี้
ตัวติดผู้ชายแบบนี้
ถือแล้วได้แปลงหอมค่ะ
มาเบิ่งมัน
แม่นช่องเบอร์บ่น่ะ
บ่เดียว
นางแป้งหอมบ่
นี่เบอร์อัน
โซย
เจ็ดเก้าเจ็ดนี่ เบอร์หมอนี่อัน
โอ้เออเบอร์ข่อยแล้วนี่นะวะ
อืม ไปอ่านเบอร์มันให้มัน
เกือบแม่ เกือบแม่เราได้โทรใส่ตัวเองบ่
อืม
โทรก็มีติด
มันจะมา
ทางเบิ่ง เป็นไงติแม่นบ่ ฮะ มันเว้าในใด
<laughs>
เอ้า มันคนฝรั่งบ่หรือว่าคนลาวจะว่าเว้าภาษาใดๆเว้าจับเจือบ่รู้
อ้าวบัดพ่อใหญ่โทรกี้นี่บ่ติด
ปัดเฮาโทรหาปัดคือว่าติดมันเว้าดีๆอยู่
อืม
ลมกันอยู่เนาะเมื่อกี้เนาะ
ฮะ ฮะนี่มันโทรหาเฮาอีกเลยนี่
อ่าเจ้าก็วางก่อนผู้นั้นน่ะเจ้าก็รับผู้นี้
อ่า
เอ็ดอะไรอะไรไปผิดไทยถึกบัดนี้
อือ
โอ้ย นี่เบอร์มันเนี่ย โทรมันเบิ่ง ทำมันบ่มันบ่ถือกัน นั่นก็บ่ได้พาไข่หัวมันแล้ว ฮัลโหล
อืม
ฮัลโหล
หยัง
เป็นอะไรอันเขาโทรหาเจ้าคือว่าบ่ได้เจ้าจักเว้าในใดเขาอ่ะ หาเด้
เอ็ดบัดนี้
ก็เบอร์อันนี้แหละโทรหาเจ้านะเบอร์อันเจ้าโทรมาหาข่อยนี่ข่อยบอกเขานี่ ฮะ
ว่าหยัง
มีเข้าใจแล้วบัดนี้
ไปตัวไผไปตัวไผกันแท้นี่ อืม
ถามใหม่ดูประตูบัดนี้
เออข่อยพังอยู่เจ้าเว้านั่นเสียงเด็กน้อยบ่นๆอยู่ข่อยเราบ่เข้าใจนี่นี่นะนะ และ น้อง ข่อยให้น้องข่อยโทรหาเจ้านั่น มันเพนว่าเว้าบ่โลกมาเชงบ่จัก ความเจ้าเว้านั่น ฮะ เอาแล้วหมอนี่ก็เว้าไปเด้อข่อยสิบอกเบอร์มันหาหาเจ้าเด้อเจ้าโทรหามันเด้อ เอาข่อย ข่อยสิให้เจ้าเอาเงินน้ำมันนั่นนะเดี๋ยวนี้นะเงินข่อยอยู่น้ำมันร้านปลายพุ่น ฮะ เอ้าเฮ็ดได้จังหวัดเขาตัวข่อย เออ ข่อยสิบอกเบอร์มันให้เจ้าแล้วข่อยสิให้มันน่ะมาเอาเงินมาให้เจ้าเดี๋ยวนี้หั่นนะ เอ้า พอที่ว่าบ่น้องข่อยเองก็มันก็สิตัวข่อยจำบ่ผู้อื่นใครละบ่น้องชายข่อยนี่ หาดบ่วนแล้วก็ยาเท่านั้นแหละเช่นใดฉันคันเจ้าจะมาก็มาโลดแล้วข่อยสิให้ดอกเงินอยู่ปลายทางพี่ น่ะ ดีๆมันบ่แม่นนั่นออกมันตั้งตุ้มโลดแล้วฉันบ่แบบนี้นะ
โอ้ยเงินเนาะอยากได้เงินประตูละล่าได้นี่
เออ
เงินจังว่านี่
โอ้
เบิ่งก่อนเด้อพ่อตู้เด้อ
หืม
ยันเจ้าเซคาพระเบิ่งก่อน
ประตูบ่โอนดอก
โอ้ยข่อยก็บ่ปานนั้นดอกไผอยากได้น่ะโทรมาแล้วฝากให้นั่น
เนาะ
อืมยันว่า
<laughs>
เออคนช้ำข่อยแล้วบ่เคยเสียเงินดอก
เนาะ
อ้อ
คันว่าเขาจะ
เหลี่ยมเนาะ
คันเขา
อืม
แบบเหลี่ยมๆ
จะได้แล้วก็เข้ามาแล้วก็พ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็เซค่าปลายทางให้เขาเนาะ
อืมมันแต่มา
อืม
อืม
แบบนั้น
หรือว่าเรามาแล้วแล้วพ่อใหญ่จึงโอนไปนำลังก็ได้แบบนั้นก็สบาย
เออข่อยเว้าว่าคันเจ้าสิ มานำข่อยแล้วก็ลงไปอัน อันนั้นบ้านโป่ง
พ่อใหญ่โทรศัพท์จะดัง อยู่เถิงพู
อืม
อยู่เทิง
กระดัง
ขึ้นไปเอานะแม่แม่นเพิ่นนั่นโทรบ่แม่นสาวกินนี่บ่
จักแล้วมันบูดดอกมือหนึ่งที่มันพันสายพุ่นละมัน
ป๊าโธ่แม่นบ่เอาแม่เกิบเจ้าน่ะ
เอาเกือบไหม
เบอร์ลมเบอร์ใช่เอาไม่เก็บ
โถมื้อหนึ่งจะพันซ้ายเนาะพ่อใหญ่
โทรอันโทรศัพท์ถามหน่วยแล้วเดือกโทรมาพร้อม
จักไผโทรมาหาเพิ่นสงสัยผู้สาวบ่เนาะ
อืมมีจักทางจะหับแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ
สงสัยผู้สาวทุกคนเลย
ไปแล้ว